ช่วยคุณรับรอยเก้าสิบ
พวกเราฮาเฮ
วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างหน้าอาร์สตูดิโอนั่นเอง
วันนี้เราจะมาเรียนโขนกันอ่าเคยเรียนกันไหม
ไม่เคยอันนี้นี่ครั้งแรกนะ
ไม่เคย
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตลาดอินดี้บางขุนเทียนเนี่ยจะมีโขนด้วยนะ
เรียนโขนอ่า
เออ เพราะปกติไม่ไม่น่ามีในสถานที่เป็นตลาดใช่ปะ
เรามาเรียนโขนทันทีก็เหมือนเรา อะไรนะดำรงความเป็นไทย
อ๋อ
ดำรงเอออนุรักษ์ความเป็นไทยเออแล้วก็ไม่มีใครแก้ให้เลยนะ
เออ แก้ให้หน่อย
อ่า เราก็ดำรงความเป็นไทยนะคะ
ความเป็นไทย อยู่ด้วยกันเลย
โอเคอนุรักษ์ความเป็นไทย
อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ทางขึ้นทางนู้นทางขึ้นทางนู้นทางทางทางนู้น
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้จะมา
โขนครับพี่วันนี้
ใช่ลองเรียน
ครับพี่
อยากเรียนโขนใช่ไหมครับ
ใช่
เริ่มแรกเลยสงสัยจะต้องเปลี่ยนท่าก่อนเพราะว่าตอนนี้กางเกงทุกคนน่าจะย่อแบบนี้ไม่ถนัดเด็กๆครับ สวัสดีพี่เขาก่อนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ อันเนี้ยคือเปลี่ยนผ้ายังโอเค หนูหันไปเห็นท่า ถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่าข้าวแหกขาแบบน้องเขาได้นะคะ ก็
นี่แล้วทีนี้ย่อลงมา
กดไลค์แล้วก็กดติดตาม
นิดนึงโอเค
แล้วไปดูกันว่าข้าวจะทำได้ไหม
พี่ขึ้นมายืด เนี่ยพี่ขึ้นไปหน่อยโอเคเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อม
เขาเป็นนอกจากเรียนโขนแล้วเขาเป็นนักวิ่งด้วยนะครับเขาบอกเขาจริงเขาบอกเป็นนักวิ่งใช่ป่ะเป็นนักบอลด้วยใช่ไหมพี่ครับ ไม่ต้องเลยเออโอเค
มึงเอาเท่าไหร่ดีสองนาทีไหม
เอามาเอาไหมลองไหมลูกไม่เจ็บ
ไอหาเข้าเข้าทีที่สองไม่ไหวแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บมาลูกมา
อะไรนะที่มึงอดอดเบ่งนี่อดเบ่ง
นิดเดียวครูปอ
ไม่กลัวใช่ไหม ก็บอกให้อดเบ่ง
มีเด็กมาอ่ะโอเค เปลี่ยนผ้าแดงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
step ต่อไปเราจะมาทดสอบความอ่อนของขากัน คือการดัดเท้าเอาทุกที่ถ้าทุกคนไม่เคยเรียนนาฏศิลป์เข่าเวลาย่อมันจะเป็นแบบนี้ เวลาย่อเหลี่ยมมันจะไม่สวยถูกไหมครับ ถ้าเกิดเราขี่ไปเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ มันอาจจะเจ็บก็ไม่มาก ลองดูครับ ใครจะเป็นคนแรกก่อนดี
ไป
โอเคมา
ใครร้องดัง โดนหักตังค์
โอเค ครับ มา ย่อครับ โอเค ค่อยๆกางเท้าออกมานิดนึงครับ เอามือเท้าเอวไว้ครับ พี่จะค่อยๆถีบให้มันดันออกไป ใช่ไหมนิดเดียว เห็นไหมไม่เจ็บเพราะว่าเนี่ยหัวเราะมีความสุขใช่ไหมครับ อะทีนี้นับนับยี่สิบพอครับ
หนึ่งสอง
เด็กๆครับบอกเพื่อนเขาหน่อยเรียนโขนเรียนโขนต้อง โอเค ถ้าเราคิดว่ามันไม่เจ็บ อุ้ยนี่ขาอ่อนคนนี้ขาอ่อน
ใช่ครับ
อ่อนมากใช่ป่ะ
ไม่ได้ขาอ่อนพี่ยังไม่ได้ตังค์
อันนี้จริงๆแล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ไหมครับสามสี่ห้าหกขาผมสั่นแล้วเจ็ด
ชี้ โทรศัพท์โทรศัพท์มา เปิดสั่นไว้ครับเออโทรศัพท์มาสั่นเนี่ยนะ
เจ็ด แปด เก้าสิบ
มือเท้าเอวไว้ มือเท้าเอวไว้ครับ มือเท้าเอวไว้ มือเท้าเอวไว้ โอเคแล้วนับนับ
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่ไอ้เหี้ยแล้วไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยกระดูกเปราะนะครับ
หุบครับ หุบหุบหุบขาเข้าไปหน่อยครับย่อตัวลงมาครับ เออมือเท้าเอวไว้โอ้ยนี่ขาออกสบาย ดันดันหลังไว้ครับ ดันตัวไว้ ดันตัวไว้ เออเออเนี่ย
โอ้โอ้หกเจ็ดแปดช่วยกูนับหน่อยเก้าสิบพี่พี่
โอเค โอเค โอเคโอเคดันดันต้นแล้วจะโอเคเอามานั่งเปรี้ยวๆครับ มานั่งก่อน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 เออนั่งกลับกูก่อนครับมาขึ้นมาย่อย่อย่อลงไปลูกโทษนะครับโอเค มือเท้าเอวไว้ครับ โอเค นับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าบิดตัวบิดตัวนิดนึงบิดตัวไปทางขวา ทางซ้ายโอเค
โอ้ยทำไมมันนานอะ
โอเค โอเคได้ครับเชิญครับมา ไม่เจ็บไม่เจ็บนี่
อ้าวโห
โอ้โห
อ้าวหนึ่ง
อย่าเพิ่งครับยังไม่ได้นับ
อ๋อยังเนาะพี่
นับ
หนึ่ง
นับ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 
นับเลยฮะหนึ่งสอง
อย่าขย่งเท้าอย่าขย่งเท้าเออ
สาม สี่ ห้า
เด็กๆเรียนโขนต้อง
เบาๆละครู
โอเค โอเคโอ้ยขาอ่อนนับเลยครับ ขาอ่อน
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค
ไม่เจ็บ โอ้ยขาอ่อนกับเออนับยี่สิบครับอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยขาอ่อนไม่เจ็บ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 
ใครบอกไม่เจ็บ
เดี๋ยวลองดู บ้านอยู่นนท์นะครับ
อยู่นนท์ครับ
คำขวัญจังหวัดนนท์มีไหมคำ
ทุเรียนอร่อย ผมบอกได้อย่างเดียว
ทุเรียนอร่อย ทุเรียนที่ไหน จังหวัดนนท์
อ๋อ
เอาไม่เจ็บ
ทุเรียนนนท์ครับ อันนี้
ขอนับสิบพอ แต่ขอเป็นภาษาจีน
นับสิบ
อีเออซันซื่อ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว เอาเอาเอาอย่าขยันครับเดี๋ยว
โอ้ แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอขอขอแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เอาโอเคโอเค มีการขอแป๊บหนึ่งด้วยย่อไปแล้วนะอาจจะเอาใหม่อะเนี่ยครูยังครูยังไม่ได้ทำอะไรลูก เอาข้างเท้าเนี่ยเหยียบข้างๆครับตรงนี้ เหยียบลึกๆเลยแล้วมือซ้ายจับกัน ทีเนี้ยทีเนี้ยถ้าเกิดเรายืนตรงเนี้ยไกลๆอะเราจะไม่มีแรงถีบถูกปะเราต้องเอาเท้าขึ้นมาเถิบขึ้นมาอย่างนี้เถิบขึ้นมาอีกเออนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นไปตรงๆ ขึ้นไปตรงๆ ยืน ยืดขานี้ให้ตึงที่สุดหนึ่งสองสามเออตั้งไว้ เออปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหม โอเค
เอ๊สุดยอดโคตรเท่อะจับท่าเนี่ยแล้วก็ต้องจับท่าใหม่ไงไอ้
ค่ะถูกแล้วถูกแล้ว
มึงจะแหกกูไปอย่างนี้ทำไมล่ะมึงเอากูเข้ามาอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ ใช่ มันก็คือการก้าวไขว้กันอะค่ะ
ลิงลิงเริ่มมาแล้วกูถ้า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 ไกลกว่านี้กูไปอย่างนี้เลยนะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะตึงค่ะ ใช่ แต่ฝั่งนี้จะจะงอ ใช่ ใช่ค่ะ เดินไปพร้อมกัน ใช่ใช่
หัวอยู่ที่เดิมอีก
ก็ฝากการเรียนการสอนโขนนาฏศิลป์ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าการเรียนการสอนแบบนี้ เดี๋ยวนี้จะเริ่มหายไปในทุกๆที อยากจะฝากเก็บไว้ เพราะว่านี่คือศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติครับ ขอบคุณน้องๆที่มาเรียนรู้การแสดงการเรียนเกี่ยวกับโขนในวันนี้นะครับ
ขอขอบคุณนะคะที่ยังรักษาวัฒนธรรมไว้นะคะ แล้วก็ที่มาสอนพวกเรานะคะ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ถ้าใครสนใจอยากเรียนแบบนี้ติดต่อมาทางเพจ Art Studio ได้เลยครับ
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะพวกเราก็แบบเจออะไรใหม่ๆใช่ปะอยากให้พวกเราไปทำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย